ค่ะคำถามที่โยมถามมาว่ามีญาติมีผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยอยู่ห้อง ไอ ซี ยู และผู้ป่วยทั่วไปนะคะ ส่งโรงพยาบาลทั่วไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บทั่วไปนะคะ อันนี้แม่ชีขอตอบในเรื่องของผู้ป่วยอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ก่อนนะคะ อันดับแรกให้เรานำแผ่นพับ ที่เป็นรูปภาพหลวงปู่นะคะ หลวงตาบอกว่าหลวงปู่ท่านมีพลังงานแสงสว่างเยอะ ให้เราไปวางแปะไว้ตามหัวเตียงหรือข้างเตียง เพื่อให้ท่านน่ะ มีความสว่าง แล้วก็ให้ท่านน่ะปรับภูมิที่โรงพยาบาล น้อมบารมีหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่แผ่ให้ทั่วโรงพยาบาลเลย เจ้าหน้าที่การแพทย์ทุกคนที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ แล้วก็แผ่ไปยัง วิญญาณ ดวงจิตดวงวิญญาณของญาติเราที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ขอให้เขาได้รับพลังงานบารมีของหลวงปู่ หากเขาหมดกรรมแล้ว ไม่มีกรรมแล้วหมดอายุขัยแล้วก็ขอให้เขาหลับไปอย่างสบายๆและให้เขาตามแสงหลวงปู่ไป แต่หลวงตาท่านเคยสอนไว้ว่าหากเราอธิษฐานว่า ถ้าท่านอยู่แล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อันใด สร้างความลำบากให้กับลูกกับหลาน ต้องใช้ปัจจัยในการรักษาดูแลธาตุขันธ์ท่าน ซึ่งบางทีท่านไปนานแล้ว แต่วิญญาณยังอยู่รอบข้างเตียงอยู่อย่างเงี้ย ท่านหลวงตาท่านก็บอกว่าให้เราอธิษฐานหลวงปู่ไปว่า ก็ขอให้หลวงปู่ ปรับภพปรับภูมิ ส่งวิญญาณให้ท่านไปสู่สุคติภูมิเลย อย่าได้ อย่าได้สร้างความลำบากให้ใคร ก็ขอให้ลูกหลานนะได้สร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญสวดมนต์ภาวนา สร้างบุญสร้างกุศล แผ่ไปให้ท่าน ตลอดทุกลมหายใจเข้าออกก็ได้ หรือตลอดชีวิตก็ได้ หรือจะเพิ่มรอบสวดมนต์เพื่อให้วิญญาณนั้นไปสู่สุคติภูมิ ไปกับหลวงปู่ก็ได้ อธิษฐานเอา เพราะว่าถ้าอยู่แล้วอ่ะ ร่างกายนั้นน่ะ ทำให้เป็นโทษ ทำให้ลูกหลานทะเลาะกัน ไหนจะเรื่องค่ารักษาพยาบาล ปัจจัยต่างๆ เข้าของเงินทองต่างๆ ระยะเวลาในการที่ต้องมาดูแล ก็ขอให้ท่านไปสบายๆ บอกหลวงปู่เอา ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สาธุค่ะ